ไม่สูงค่ะพี่น้องผู้ปันแห้งเงาห่างเสียงทีวีอาร์เอฟไฟใต้ตั้งเสียง ลูกอ่อนใต้สองเกาะเป็นลูกพี่น้องใต้แห่งการยานเมืองอันอยู่เนอเจเวงแม่อ้ายเจตอนเก้งใหม่จึงไทยกว่าแค่เข่งการมอดินมอมือที่จึงเมืองมาเลเซียไล่สู้รางวัลแคบเงินมาในค่ะอ้อ Asia Young Inventors Exhibition สองเฮงสิบห้าปางแค่เข่งคงสร้างโคเจอตื้อมอดินมอมือจัดเฮ็ดดีเว้งลงกวาลาลัมปูจึงเมืองมาเลเซียเมื่อวันที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามเดือนเมษายใจสมเป้าอายุสิบสองปีและใจแรงอายุสิบสามปีลูกเฮนตีเอิงแม่ห่างเจเว้งแม่อ้ายเจตอนเก้งใหม่ไล่ตังโตลูกเฮนจันกลางเว้งเก้งใหม่เสกว่าเขาแค่เข่ง ใจสมเป้าและใจแหลงในกว่าแค่แข่งตั้งลูกเฮนกูเมืองเมืองเอาโคกของอันเปิ้นแปดเหี่ยวอันเอาเจอตื้อไหลแทงอยู่นั่นขึ้นมาคงสร้างเป็นเครื่องเจอเครื่องตื้อไหลขึ้น
ก็เหมือนจ้างในเฮาขวดแน่ใส่ลังกาตั้งหูตั้งนางแน่เฮกองเด็กกันเนี้ยเซนเซอร์ตั้งหลังเฮกอเซนเซอร์ส่งสัญญาณมาตีเคาน์เตอร์นับ เคาน์เตอร์นับจะ สั่งมือปันมอเตอร์ในหมุนก็เกี่ยวเรียนดิ้งอยู่ในขวดพลาสติกเมื่อเรียนตกในหนอ แผ่น ดี วี ดี ก็จะแตะโดนไมโครสวิตช์ตั้งค่ารีเซ็ตใหม่
ลูกเฮนอันต่างโตเมืองไทยเสกว่าแค่แข่งมีเศร้าไปอันลูกกูจึงเมืองเสมาเข้าโฮมมีนับหัวปาก
ก็ ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ
เมื่อวันที่เศร้าสี่ลูกเฮนเมืองไทยบอกมาถึงเว้งหลงเมืองเกาะจึงไทยขึ้น
ที่ การแข่งขันหรือว่าการปฏิบัติ
อืมสี่พันค่ะ
สี่พันคำเดียวก่อน
อืมก็ได้เฮ็ด เฮ็ดอะไรซื้ออะไรกูขวดอะค่ะ
ลูกอ่อนใต้สองก้อนในเกิดดีจะเว้งแม่ไอเป็นลูกปอใต้แม่ใต้อันลูกดีจะเว้งเกซีและจะเว้งนำจางมาซอนห่มหากินในเมืองไทย ย้อนนั้นแลใจสมเป้าเขาสองก่อนในมีวัดเหวอตากเข้าห้องเห็นแต่อยู่หากินลิงตองในเมืองไทยก้วยแต่เด็กข้ามเมืองกว่าเมืองมาเลเซียนั้นมีลองอย่าเผิดใหญ่ลง คู่สอนประวิทย์พองมนเป็นคู่สอนตีแม่หังเลยใส่ใจใส่แห้งจอยแถมปันตาเดเลยวัดไหวคำเมือง คู่สอนประวิทย์พองมนลัดเนว่าตาเดเฮ็ดไว้คำเมืองนั้นเขาคบทบผู้ก้อนเจตอนเก้งใหม่เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเอพริล
เชียงใหม่ครับ ที่ให้การช่วยเหลือ
ย้อนตั้งจอยแถมเลจังไลไว้คำเมืองโจเข้าเสเลยกว่าแค่แข่งตีเมืองมาเลเซีย
แล้วก็สนับสนุน นักเรียน เป็นเด็กที่ไม่มีสัญชาตินะครับ แล้วก็ก็ผ่านไปด้วยดี อ่าก็
เผื่อถึงที่มาเลเซียเยาเลยญาเจ้าหน้าที่เขา
งานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ซึ่ง
กดจัดทัดเฮาแห้งเตะๆ
ตัวยึดน็อตมันก็จะมีการ
ก็วัดว่าน้องสองก้อในอำเหมือนเปิ้นต่างก็
คลาดเคลื่อนไปก็เราต้องถอดไปแล้วก็ไปประกอบตรงนี้
ก้อยกะเฮาคาอ่อนกันคามป่วนไลลองอยากผืนลงเจ้าในมาเลยหลีงาม
นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ เป็นอย่างดี
เฮาคาติเมื่อคัดใจโครงสร้างเฮ็ดออกแทงโคใจที่อันเข้มตั้งอันจันสูงหรือในแทง
การที่เราจะเอาเด็กมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาคนไทยหรือ
ลูกอ่อนในเต้เฮาคาอำเลิกนาค่ะ อำว่าคนไทยอำว่าคนใต้
ไทยใหญ่
เพราะเขามีน้ำกัดโครงสร้างเฮาคาตื้นตุงจันกำจอยอยู่ดาเสค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องดูที่เด็ก มีความชอบในวิชาวิทยาศาสตร์
เมื่อปีสองแห่งใบเก้านั่นก็ใจหม่องทองดีเป็นลูกปอใต้แม่ไต้อันลูกดังเว้งน้ำจังจึงได้ปอจันมาเฮ็ดหากินเล่งตองอยู่ในเมืองไทยนั่นก็ไล่ตังโตลูกเห็นไทยเสกว่าแค่แข่งเฮ็ดเครื่องมินเจอันมินไล่ในลมหึงหึงที่เมืองแก่ปัน พ้องนั่นก็ใจหม่องไล่สู้รางวัลมาสองอันแค่เข่งเป็นจุ้มไล่สู้รางวัลที่หนึ่งแชมเปี้ยนและแค่เข่งก็เหลียวไล่สู้รางวัลที่สามค่ะอ้อ ยินจมขอบใจใหญ่นำค่ะอ้อหมายทรงค่ะ